วันนี้นะครับเอากระบะนะผมบอกเลยว่ารวมทุกแบรนด์นะครับ สวยทุกค่ายนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสนนะครับ ราคาสูงสุดในวันนี้นะครับคือ ห้าแสนเจ็ดหมื่น เท่านั้นเองนะครับ มีแต่รถสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ สามแสน สี่แสนนะครับ ห้าแสนนะครับ เอฟ ซี สนใจคันไหนนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับวันนี้ผมเนททอโต้นะครับ จัดโปรพิเศษแน่นอนสำหรับรถกระบะนะครับ ในคลิปนี้ นะครับ ผมบอกเลยว่าสวยๆ ถูกใจแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนททอโต้นะครับ วันนี้นะครับมีโอกาสได้มาอัปเดตคลังรถกระบะนะครับ ต้องบอกว่ามีทั้งเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็ที่ซื้อมาก่อนหน้านี้แล้ว นะครับ แล้วก็มีหลุดจองมาบ้างนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะครับนำกระบะมานะครับ รีวิวทั้ง หก คันนะครับ ผมบอกเลยว่าใครสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์เลยนะครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ วันนี้ผมบอกเลยว่ามีน่าจะ สี่ แบรนด์นะครับ มีนิสสัน มีโตโยต้า มีอีซูซุ มีไททัน นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสน บาทนะครับ ราคาสูงสุดในคลิปนี้คือ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ เอาเดี๋ยวผมเริ่มจากคันแรกก่อนเลยนะครับ คันนี้นะครับ ก็ แจ้งอย่างนี้นะครับ คันนี้คือนิสสันนาวาร่า นะครับนิสสันนาวาร่า สองจุดห้า Black Edition นะครับ เป็นรุ่น Black Edition สีเทาดำนั่นเองนะครับ เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับ ตัวรถเลขไมล์อยู่ที่ หมื่นสองพัน นะครับ ไมล์ หมื่นสองพัน เลยนะคันนี้นะครับ ไมล์ หมื่นสองพัน แล้วขายราคาแบบที่อื่นขาย สี่เจ็ด สี่แปดเก้า นะครับ ที่ทอโต้นะครับ ที่ผมเสนอขายวันนี้คือ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดูได้เลยนะครับ สี่สี่เก้า นะครับ รถเลขไมล์ หมื่นสองพัน สีเทาดำ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยว นะครับ เป็นตัวแคปเปิดได้นะครับ เป็นรุ่น Black Edition สีเทานะครับ ล้อดำเดิมๆ สวยๆ แบบนี้นะครับพ่นกันสนิมมาให้เรียบร้อยนะครับ ยางโตโยเลยนะครับ เป็นติดรถตรงรุ่นปี สองพันสิบเก้า นะครับ ฝาทงฝาท้ายเดิมๆนะครับ ตัวรถการันตีไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก รถปี สิบเก้า นะครับ เราแถมประกันเครื่องเกียร์ให้อีก หนึ่ง ปีนะครับ บริการหลังการขายให้อีก หนึ่ง ปีนะครับ บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน หนึ่ง ปีนะครับ คันนี้ติดฟิล์มมาแล้วนะ มีกันสาดนะครับ มีทุกอย่างให้ครบคันเลยนะครับ รถสีเดิมสวยๆ นะครับ คันนี้คือ Black Edition สีเทาดำนะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ เป็นรุ่นแคปเปิดได้สีเทาดำเกียร์ manual นะครับ ไมล์ หมื่นสองพัน นะครับ ป้ายแดง เจ็ดแสน นะครับ ตอนนี้เราขาย สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นิสสันนาวาร่า สองจุดห้า นะครับ ดี ดี ที ไอ วี จี เอส Turbo นะครับ คันนี้คือ Navara Black Edition สวยๆ แบบนี้นะครับ ไมล์ หมื่นสองพัน ประวัติศูนย์นะครับ ถ้าใครสนใจก็รีบติดต่อเข้ามานะครับสำหรับ Navara นะส่วนคันถัดมานะครับ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับ คันนี้คือ Toyota Revo นะครับเป็น Toyota Revo สองจุดสี่ J เอ้ย สองจุดสี่ E นะครับสี่ประตู นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับปี สิบแปด ถ้าเป็นตัวเตี้ยหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็นตัวสูงจะเป็นหน้าหล่อล็อกโคนะครับคันนี้รถเลขไมล์แสนสองนะครับรถปี สิบแปด นะครับได้เป็นสี่ประตูนะครับล้อแม็กนะครับตรงรุ่นนะยาง Bridgestone นะครับราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคา สี่แปดเก้า นะครับเลขไมล์แสนกลางๆนะครับราคา สี่แปดเก้า ตัว E นะตัวนี้เป็นรถขนเอกสารนะครับเป็นรถขนเอกสารของหน่วยงานนะครับเป็นสี่ประตูนะครับแล้วก็มีแคลิบอยหลังคาแคลิบอยมาให้เรียบร้อยนะครับ รถประวัติศูนย์นะครับรถเป็นรถเช่าหน่วยงานนะครับเป็นรถประวัติศูนย์เลยสี่ประตูมีแคลิบอยนะครับเอาไปขนของขนอะไรได้เลยช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับไม่ต้องไปติดตั้งเราติดตั้งให้แล้วนะครับถ้าไม่เอาแคลิบอยก็แจ้งมาได้นะครับ เราถอดให้นะครับเราถอดให้ได้ นะครับ ไฟหน้านะครับเป็นหลอด multi-reflector นะครับหรือเป็นหลอดไส้นั่นเองนะครับต้องบอกว่าชุดกันชนด้านหน้าชุดนี้ก็สวยเลยครับสวยแบบ สวยไปอีกแบบนึงนะครับส่วนใหญ่ก็เคยเห็นแต่หน้ามนๆหรือว่าหน้าหล่อตัวสูงนั่นเองนะครับอันนี้เป็นสี่ประตูนะครับ เขาเรียกว่า Toyota Revo สองจุดสี่ E Cab โฟร์ ปี สองพันสิบแปด นะครับราคา สี่แปดเก้า นะครับรถมีแคลรี่บอยสวยๆนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ากระจกเดิมทุกบาน นะครับภาษีพรบไม่ขาดนะครับคันนี้ก็ได้ประกันเครื่องเกียร์อีกหนึ่งปีเช่นกันนะครับภายในเป็นเบาะผ้านะครับได้เป็นสี่ประตูนั่งสบายนะครับเอาไปขนของขายของได้สบายเลยสำหรับ Revo คันนี้ นะครับสี่แปดเก้านะครับคันนั้นสี่สี่เก้าคันนี้สี่แปดเก้านะครับ นะคันถัดมานะครับก็เป็นรถ คล้ายๆรถเอาใจสายซิ่งนะครับแต่ว่ารถอ่ะเป็นรถ standard เดิมเลยนะครับเครื่องยนต์เดิมเกียร์เดิมนะครับภายในเดิมทุกจุดห้องเครื่องไม่มีทำอะไรเลยคันนี้เดิมๆนะครับเจ้าของเดิมเขาทำมาแค่แบบให้หล่อๆเฉยๆก็คือไปลองกล่องโหลดมาเปลี่ยนล้อแม็ก ติดฟิล์มมีกันสาดมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับตัวรถเป็นปีสองพันยี่สิบ อ่ายี่สิบเอ็ดนะครับตัวรถเป็นปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับคันนี้ก็ราคาจะ สูงที่สุดในคลิปนี้เลยนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ อ่าสี่แสน ไม่ใช่สี่ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท ตกใจพูดผิดนะครับราคาห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับคันนี้คือ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า S Cab โฟร์ นะครับปีสองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์หมื่นเก้านะครับเป็นรถเจ้าของเดิมผ่อนไม่ไหวนะครับเลขไมล์หมื่นเก้า นะครับรถปียี่สิบเอ็ดรถสวยๆแบบนี้นะครับล้อแม็กเดิมๆไม่มีบุบไม่มีเบียดนะครับชุดช่วงล่างเดิมหมดนะครับคันนี้ไม่มีผ่าไม่มีวาล์วคัสซีนะเป็นตัว Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า S นะครับเป็นตัว standard เริ่มต้นของตัวเตี้ยนั่นเองนะครับคือต้องบอกว่าตกแต่งเนี่ยไม่ได้แบบหรูหราฉูดฉาดแบบเหมือนพวกวัยรุ่นทั่วไปนะครับอันนี้คือ คือหล่อแบบลงตัวนะครับ มีล้อแม็ก มีกันสาด มีฟิล์มนะครับ ไม่ได้แบบเป็นสีสองสีอะไรอย่างนั้นนะ คือรถอะขับนิ่มมากนะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะ มีแม็กไลเนอร์ให้เรียบร้อยนะครับ แม็กไลเนอร์ก็ตัดขอบให้นะถ้าแม็กไลเนอร์จริงมันจะลงมาอยู่นี่นะครับ ก็ตัดขอบมาให้นะครับ แม็กไลเนอร์ก็ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ตัวนี้รถเลขไมล์หมื่นเก้านะครับ ราคา ห้าเจ็ดเก้า นะครับ ป้ายแดงก็อยู่ เจ็ดแสน กว่านะครับสำหรับ Isuzu D-Max นะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับ cab four รถสวยๆแบบนี้นะครับ รถมีทรง รถมีของนะครับ ซื้อไปก็เติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะครับ แล้วได้บริการเครื่องเกียร์จากเราไปอีก คันนี้ warranty ศูนย์ยังเหลือนะครับ คันนี้มันยังมี warranty ศูนย์อยู่นะครับสำหรับตัว Isuzu D-Max นะครับ เป็น หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับ cab four นะครับ เมื่อวานเขาไลฟ์สดกันน่าจะเล่นเกมอะไรสักอย่างนะปิดทะเบียนไว้ครึ่งหนึ่งให้ทายเลขแน่นอนเลยนะครับ คันนี้คือ หนึ่งจุดเก้า ตัว S นะครับ cab four ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์ หมื่นเก้าพัน ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็บอกว่าในคลิปนี้ที่ผมแจ้งโปรโมชั่นทั้งหมดก็คือรถทุกคันในนี้นะครับ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการนะครับ พร้อมส่งรถสไลด์ฟรีทั่วประเทศนะครับ ทั้ง หก คันในคลิปนี้เลยนะครับ ส่งรถสไลด์ฟรีทั่วประเทศเหนือตกออกใต้นะครับ ลูกค้าอยู่ไหนก็แจ้งมานะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นโปรพิเศษจริงๆจะเริ่มใช้เดือนหน้านะครับ แต่อดใจไม่ไหวก็เลยจัดก่อนเลยนะครับ คันนี้ก็เป็น Toyota Revo นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ต้องบอกว่าปี สิบเจ็ด ไมล์แสนสองนะครับ เป็น สองจุดสี่ เจ นะครับ เป็น สองจุดสี่ เจ Plus นะครับ ไมล์แสนสอง เป็นตัว Smart Cab นะครับ ราคาเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะ ฟังไม่ผิดนะครับ ปี สิบเจ็ด นะครับ หลายๆที่เขาขายอยู่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดเก้า อะไรแบบนี้นะครับ เราขายเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทถ้วนนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทถ้วนนะครับ เป็นรถหน่วยงานนะครับ ปลดประจำการประวัติศูนย์แน่นอนนะครับ ตัวรถการันตีเหมือนเดิมนะครับ บริการหลังการขายมีให้ ประวัติศูนย์เช็คให้นะครับ ได้ประกันเครื่องเกียร์ไปด้วย คันนี้คุ้มมากนะ ได้เป็นตัว Smart Cab นะครับ เป็นตัว Smart Cab ไมล์แสนสองเองนะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าหมดแล้วนะเป็นตัว cab เปิดได้นะครับ แม็กไลเนอร์ใหม่ๆนะครับ aero liner ไม่เคยลงพื้นนะครับ รถสวยๆนะครับ นี่เดิมๆนะครับ เป็นยางติดรถป้ายแดงมาเลยนะครับ นี่สวยๆคัสทรงคัสซีนะครับ ผมบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถกระบะไปต่อยอดธุรกิจคันนี้นะ น่าใช้งานมากนะครับ เพราะว่าราคาเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะท่านผู้ชม ตัว cab แบบเนี้ยเปิดตัวก็ หกเจ็ดแสนนะครับ วันนี้เราขาย สี่แสนหนึ่ง นะครับ ลูกค้าไปต่อยอดธุรกิจไปทำรถพุ่มพวงไปวิ่งขนของขายผลไม้นะไปติดหลังคาขายอะไรได้เลยสบายๆนะครับ ให้รถมันผ่อนตัวมันเองนะ คันนี้ก็ฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ประมาณ ถ้าแบบแพงสุดเลยก็ แปดพัน ถ้าต่ำสุดก็น่าจะ เจ็ดพัน นะครับ ราคา สี่แสนหนึ่ง Toyota Revo นะครับ ไมล์แสนสอง ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คันถัดมาข้างๆกันนะครับ คันนี้เป็น Mitsubishi Triton นะครับ สองจุดห้า จี แอล เอ็กซ์ นะครับ เป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ Plus นะครับ ต้องบอกว่ารถสวยๆเหมือนกันนะครับ คันนี้ราคา สี่แสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่เก้าเก้า สีดำเป็นตัว รองท็อปพิเศษ นะครับ มีล้อแม็กเวลของแท้มานะครับ เป็น ก้าน ที อี แล้วก็ขอบโครเมียมนะครับ ดูด้านหน้าก็หล่อๆแบบนี้นะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟเลี้ยวไฟหรี่ไฟตัดหมอกเป็นหลอดไส้นะครับ ดีไซน์ตัวด้านหน้าของกระจังสำหรับตัวไททันเนี่ยผมบอกเลยว่าสวยมากนะ เรามีสองคันนะครับ เรามีสองคันนะครับ เรามีสีขาวและสีดำ นะครับ คันนี้เป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ Plus นะครับ รถเดิมๆสวยๆแบบนี้เป็นตัวแคปเปิดได้นะ คันนี้มีกล้องหลัง นะครับ มีจอนะครับ มีอะไรให้ครบถ้วนเลย ล้อมงล้อแม็กนะครับ สวยๆนะครับ ฟรีดาวน์เหมือนเดิมนะครับ ราคา สี่เก้าเก้า นะครับ รถปี ยี่สิบเอ็ด เลยนะคันนี้ นะครับ คันนี้รถปี ยี่สิบเอ็ด เลยนะ รถใหม่ๆนะครับ ไมล์หมื่นห้านะ ไมล์หมื่นห้า ราคาถูกมาก นะครับ ไมล์หมื่นห้าราคา สี่เก้าเก้า นะครับ ป้ายแดงมือเดียว นะครับ ป้ายแดงมือเดียวประวัติศูนย์ ผมบอกเลยว่าคุ้มสุดๆสำหรับใครที่ชอบตัวไททันรถสดๆแบบนี้ ไมล์หมื่นกว่ากิโลนะครับ นะ ราคา สี่เก้าเก้า นะครับ นะ คันสุดท้ายนะครับ คันที่ผมแจ้งเลยราคาต่ำสุดในคลิปนี้นะครับ คันนี้คือ Toyota Vigo นะครับ เป็น Vigo โฉมแรกเลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ ตัว E นะครับ แต่ตัวรถผมบอกเลยว่าเป็นรถบ้านป้ายแดงมามือเดียวราคา สามแสนเก้าพัน บาท นะครับ สามแสนเก้าพัน บาทถูกมากๆนะครับ ถูกมากๆสำหรับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี นะครับ วี เอ็น Turbo นะครับ ตัวแม็กเป็นสีเทานะครับ ตัวรถก็เป็นสีเทาดำนะครับ คันนี้ก็เป็นตัว Smart Cab ตัวแรกเช่นกัน นะครับ ราคา สามศูนย์เก้า นะ รถเลขไมล์อยู่ที่น่าจะประมาณ แสนเจ็ด นะ ไมล์น้อยมากๆนะ ถ้าเทียบกับปีรถปี สองพันสิบเอ็ด กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ เป็นตัว Smart Cab ตัวแรกเลยนะครับ ใครที่ใช้ วีโก้โฉมนี้จะรู้ว่าขับดีมากๆนะครับ เสียงหวานนะครับ และคันนี้ก็มีการ ติดตัวแผ่นตรงกระบะมาด้วยนะครับ เป็นเป็นตีนตุ๊กแกอย่างนี้ นะครับ นะครับ จริงๆผมรู้ ผมเพิ่งรู้เหตุผลว่าเจ้าของเดิมเขาติดมาทำไม แต่เขาติดมาเพื่อ ไม่ให้แม็กไลเนอร์มันไม่สวยหรือว่ามันเสื่อมสภาพนะ เพราะว่าตัวแม็กไลเนอร์เนี่ยใหม่สุดสำหรับคันนี้นะ ตัววีโก้ตัวนี้ แม็กไลเนอร์เนี่ยไม่แทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ นี่ แม็กไลเนอร์ใหม่มาก เขาติดมากันแม็กไลเนอร์เป็นรอย นะครับ แค่นี้เองนะครับสำหรับตัววีโก้แชมป์ตัวนี้นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด ราคา สามแสนเก้าพัน บาทนะครับ ราคา สามแสนเก้าพัน บาท รถบ้านป้ายแดงมือเดียว สีเทาดำเป็นตัว Smart Cab ตัวแรกนะ ดูที่กระจกนะครับ เป็นตัว Smart Cab ตัวแรกนะครับ ตัวนี้กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าแล้วด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ รถทุกคันนะครับ ที่นำมารีวิวนะ ผมบอกเลยว่าฟรีค่าดำเนินการทุกขั้นตอนนะครับ พร้อมประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี แล้วก็บริการส่งรถสไลด์ให้ทั่วประเทศ ฟรีๆนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดออกรถกับเราได้สบายๆนะครับ ยังไงผมฝากไว้ด้วยนะครับ กับรถกระบะ ทั้งหลายแบรนด์นะครับ หลายค่ายเลือกใช้งานกันตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการได้เลยนะครับ มีสี่ประตู มีแคป มีแคปสูง แคปเตี้ย สี่ประตูเตี้ยนะครับ จริงๆเรามีสี่ประตูสูงอีกนะครับ แต่ว่ารถมันไม่มีที่จอด ถ้าจอดอีกมันจะล้นออกมาแล้วนะครับ ยังไงคลิปนี้นะครับ ผมฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ ประกอบการตัดสินใจนะสนใจคันไหน Navara Revo D-Max Revo Triton หรือว่าจะเป็น Vigo ก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก ได้เลยนะครับ กับผมเนทออโต้นะครับ ขอบคุณครับ